นี่ พวกแกสองคนอะวันนี้แม่ดูข่าวเห็นกรมอุตุเขาบอกว่าฝนจะตกเนี่ยแล้วเสื้อผ้าที่พวกแกตากไว้เนี่ยจะไม่เก็บได้ไงฮะ
แม่คะก็ไม่ต้องเก็บหรอกค่ะก็ตากไว้งั้นแหละให้มันเปียกๆหน่อยเห็ดจะได้ขึ้นพอเห็ดขึ้นก็ไปทำกับข้าวให้แม่กินไงคะ
เฮ้ยทำไมพูดแบบนี้วะเออฉันเก็บเองก็ได้เฮ้ย เออยายตองฉันลืมบอกไปอะเมื่อคืนแอร์ในห้องฉันเสียฉันนอนเหงื่อท่วมตัวทั้งคืนเลยร้อนจะตายอยู่แล้วนี่พวกแกสองคนใจคอจะไม่เรียกช่างมาซ่อมหรือไงเนี่ย
ก็ถ้าเกิดว่าแอร์เสียเนี่ยแม่ก็เรียกช่างมาซ่อมสิคะหรือแม่จะซ่อมเองคะ แล้วเบอร์แอร์ล่ะคะแม่มีไหม
โอ้ยใครจะไปรู้ล่ะก็ตอนซื้อมามันมีเบอร์อยู่ในใบรับประกันไม่ใช่เหรอแล้วตอนนี้มันอยู่ไหนแม่จะรู้ไหมเนี่ย
อ้าวแล้วไอ้บัตรรับประกันมันอยู่ไหนล่ะคะ
ก็บอกไม่รู้ไงก็ซื้อมาแต่ปีมะโวแล้วโอ้ย
โอ้ย งั้นถ้าแม่ร้อนเนี่ยแม่ก็ไปนอนห้องนั่งเล่นแล้วกันค่ะมีพัดลมเพดานอยู่นี่
ใช่ครับแม่และแม่อย่าลืมจุดยากันยุงด้วยนะครับเพราะว่าห้องนั่งเล่นเนี่ยยุงเยอะมากๆเลยแม่
พอไม่ต้องพูดละเฮ้ยฉันโทรตามเองก็ได้วะ ฮัลโหลช่างแอร์ใช่ไหมคะ เอ้า นี่ก็จะหมดอีกแล้ว เฮ้ย แต่ของหมดหมดเถอะเนาะ
ฮัลโหลค่ะแม่
ฮัลโหลยายตอง ขากลับแวะซื้อซีอิ๊วขาวให้แม่หน่อยนะ
อ้าว ซื้อที่ไหนอะคะ
โอ้โหก็ร้านชำแถวบ้านเรามีเยอะแยะไป
แล้วซีอิ๊วแบบไหนล่ะคะซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวเยอะแยะไปหมดตองไม่รู้หรอกนะ
ยี่ห้อไหนก็ได้ขอที่มันเป็นซีอิ๊วขาวน่ะแกจะถามทำไมนักหนาวะเนี่ยฮะวันๆเอาแต่ปั่นประสาทฉันเออ แค่นี้แหละ
นี่ตองพี่ว่าตองกำลังแกล้งแม่อยู่นั้นเนี่ย
ก็ช่วยไม่ได้เนี่ยคะใครอยากให้แม่มาแกล้งพี่ก่อนล่ะตองก็เอาคืนซะบ้าง
มาทำงานกันต่อดีกว่า
โอ๊ยทำไมวันนี้อากาศมันร้อนขนาดนี้อะพี่บิ๊ก
นั่นสิ
อ๋อ ยายตอง ไหนซีอิ๊วขาวที่แม่ฝากซื้ออะ
โอ๊ย ตองลืมไปเลยอะแม่ซีอิ๊วมันมีตั้งเยอะแยะอะซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำโอ๊ยหลายยี่ห้ออีกตองคิดไม่ออกว่าจะเลือกอันไหนดีอะแม่ก็ไปเลือกเองแล้วกันเนาะ
นี่ตองฉันถามหน่อยพักนี้แกเป็นอะไรฮะไม่ว่าแม่จะถามอะไรแกก็เอาหูทนลมทำเหมือนไม่สนใจแม่เดี๋ยวก็บอกทำไม่ได้บ้างตกลงนี่แกแกล้งฉันใช่ไหมตองฮะ
แม่พูดอะไรอย่างนั้นตองจะไปแกล้งแม่ได้ยังไงใช่ไหมพี่บิ๊กตองก็แค่ทำตามวิธีที่แม่ทำแค่นั้นแหละ
ต่อ
ขอบคุณค่ะ
คุณมาย ฮัลโหลครับคุณมายว่าไงครับ
คุณบิ๊กคะ มาที่สวนฉันด่วนเลยนะคะ ฉันต้องการผลไม้1 คันรถค่ะ
ได้เลยครับคุณมายเดี๋ยวผมจะรีบไปที่สวนเดี๋ยวนี้แหละครับสวัสดีครับ คุณมายต้องการผลไม้ด่วนนะตองพี่ต้องไปที่สวนตอนนี้ตองจะไปสวนกับพี่ไหม
ไปค่ะไป
แม่ครับยังไงเนี่ยแม่ก็กินก่อนได้เลยนะครับแล้วผมก็ฝากล้างจานฝากแม่เก็บกวาดให้เรียบร้อยด้วยนะครับ
ล้างงั้นเหรอ แล้วล้างยังไงอ่ะแล้วแม่ต้องใช้ฟองน้ำหรือว่าฝอยขัดดีแล้วน้ำยาแม่ต้องใส่เท่าไหร่อ่ะ แล้วเศษอาหารอ่ะมันทิ้งที่ไหนเหรอ
แม่ครับ ช่างมันเลยครับไม่เป็นไรแม่กินเสร็จแล้วแม่ก็กองไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมกับตองจะกลับมาจัดการเองมาตองรีบไปกันเถอะ ไม่วะเนี่ย
เอ้าบิ๊ก มานั่งทำไมตรงนี้ฮะลูก
แม่ครับแม่มาพอดีแม่ช่วยรินน้ำให้ผมหน่อยได้ไหมครับเหมือนผมจะเป็นลมเลยอะแม่แดดแรงมากเลยครับ
อ๋อได้สิแล้วแกจะเอาน้ำร้อนในน้ำเย็นล่ะ
น้ำร้อนครับแม่เอามาเลยครับ
อืมแล้วแกจะให้แม่รินใส่แก้วหรือว่ารินใส่ถ้วยดี
โอเคครับแม่ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมเข้าไปเอาเองก็ได้ครับ
พี่บิ๊กคะ ไม่ต้องค่ะแต่ตองไปทำให้ ไป เข้าบ้านดีกว่าค่ะ แม่ตองจะบอกอะไรแม่ไว้ให้อย่างหนึ่งนะไอ้งานง่ายๆที่บ้านเราเนี่ยเก็บผ้าล้างจานไม่ได้ยากอะไรเลยแม่แล้วถ้าแม่มีเวลามาพูดกับพวกเราแบบนี้ทุกวันเนี่ยแม่เอาเวลาไปช่วยพวกเราดีกว่าไหมบ้านหลังเนี้ยเราอยู่กันตั้ง3 คนน่ะมันก็เป็นบ้านของเราทั้งนั้นเราต้องช่วยกันสิแม่จะให้ตองกับพี่บิ๊กทำกันอยู่2 คนเหรอ
ใช่ครับแม่มีอะไรเราก็ควรจะช่วยกันนะครับเราสองคนเนี่ยไม่ได้หวังให้แม่ทำทุกสิ่งทุกอย่างคนเดียวนะแต่ช่วงที่เราไม่ว่างเราติดธุระอะไรแบบนี้แม่ก็ควรจะหยิบจับอะไรช่วยเราบ้าง
อืมแม่เข้าใจแล้ว
แม่เข้าใจแต่ตองไม่รู้เลยนะว่าแม่เข้าใจจริงๆหรือเปล่าเนี่ย
ก็รอบนี้เข้าใจแล้วไง
ไปเถอะพี่บิ๊กไปพักดีกว่า
ไปตอง
นะคะ
อากาศร้อนจังเลยวันนี้
นี่เดี๋ยว พวกแกจะไปสวนแล้วเหรอ
แม่ทำอะไรอะคะ
เอ้า แม่ก็จะไปสวนกับพวกแกไงแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะแม่ก็จะไม่ไปเล่นไพ่แล้วนะไปไปสิเดี๋ยวสาย เฮ้ย เอ้ามาสิเดี๋ยวก็แดดร้อนเฮ้ยเด็กพวกนี้มา
ครับครับไป
สิ่งไหนที่แม่เรากำลังทำผิด เราก็แค่แก้ไขและทำให้เขาเข้าใจ